ครับสวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันอีกแล้วครับ เมื่อนี้ผมอยู่บ้านโคกหนองบัวครับ ตำบลบัวคำอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ อ่าผมจะพาพี่น้องมาเบิ้งไอ้ ไอ้ ตัวสีดำๆอยู่ตรงหน้าผมนี่ครับ ห่วงดำๆนี่ครับพี่น้องครับ ว่าเขาเอิ้นเขาอหยังครับพี่น้องครับ เพราะว่าทางไอ้ อีสานเขาเอิ้นไอ้ข้าวก่ำครับพี่น้องครับหรือว่าข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวดำครับพี่น้องครับ เป็นข้าวก่ำข้าวก่ำก็มันก็มีหลายพันธุ์หลายชนิดครับพี่น้องครับข้าวก่ำลืมผัวก็มีครับพี่น้องครับ ผมก็ได้มาเห็นแปลงหนึ่งครับอยู่นี่ครับเพิ่นปลูกข้าวก่ำข้าวเหนียวครับพี่น้องครับ เป็นข้าวไอ้ไว้ต่อช่วงแสงครับพี่น้องครับ นี่แหละครับไอ้พี่น้องเห็นนี่แหละครับ ไอ้ดำๆนี่แหละครับพี่น้องครับ เพราะว่า เพิ่นสิใกล้เก็บเกี่ยวแล้วครับแล้วเพิ่นก็จะไปเฮ็ด ข้าวเหนียวข้าวก่ำหรือว่าเพิ่นจะไปเฮ็ดไอ้ ขนมสังขยาอิหยังครับหลายอย่างอยู่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าทางภาคเหนือ ทางภาคเหนือนี่สิปลูกหลายครับข้าวก่ำนี่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าผมก็ได้มาเห็นใน ครั้งแรกในชีวิตครับพี่น้องครับนี่แหละครับ สมัยเด็กน้อยก็บ่เห็นครับบ่เคยเห็นจักเทียครับแต่ของของตาจะไม่เห็นนี่แหละครับพี่น้องครับ ข้าวก่ำนี่แหละครับ มันปลูกหลายอยู่ครับคุณครับ เกือบสองไร่ครับพี่น้องครับ มองพูนก็เป็นป่าอ้อยครับ ดินน้ำก็พอดีครับทางนี้ครับเวลาเกี่ยวเข่าแล้วก็พอดีครับ ทางพูนก็เกี่ยวเข่าอยู่ครับพูนอะ เกี่ยวเข่าไอ้พ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุยครับ นี่แหละครับ ข้าวเหนียวดำหรือภาษาอีสานเรียกว่าข้าวก่ำครับพี่น้องครับ บรรยากาศในสุดยอดอีหลีเด้ครับพี่น้องครับ เข่าทางผี มีตั้งแต่ต้นถึงสูงสูงงามๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศก็ดีครับพี่น้องครับ คิดพ้อตอนสมัยเป็นเด็กน้อยโอ้ย ครับพี่น้องครับ ครับเอาละครับขอซ้ำนี่ก่อนเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม